เรายังคงอยู่กันที่หมู่บ้านเมรูเซียของเราเมลูซีนที่น่ารัก ซึ่งดูเหมือนว่าเท่าที่ผมเข้าใจก็คือเขาจะมีแต่เพศหญิงเนาะ คือมีแต่พวกลูกสาวตามคำพูดของเอ่อเอลินัสในช่วง เอ่อบทพูดหนึ่งของ ตัวเอลินัสเองที่เราได้เข้าไปคุยกับเขาในเหมือนกับห้วงจิตสำนึกของเขาอะ่ะ เออเขาก็บอกว่าทั้งหมดเนี่ยคือลูกสาวเขา แสดงว่าก็น่าจะมีแต่ผู้หญิง อ่ะ ฉะนั้นวันนี้เราจะเข้ามาไล่เคลียร์พวก quest โลกหรือคำขอร้องขอความช่วยเหลือของเราเมลูซินเหล่านี้ เอ้าน้อง Cosanzeana หลังจากครั้งที่แล้วที่เราช่วยน้องปลูกต้นไม้ตรงนั้น น้องเขาก็มายืนตรงนี้ครับ แล้วก็มี quest โลกให้เราทำต่อด้วยอ่ะมาดูซิว่าน้องเขาจะให้เราช่วยอะไร น้อง Cosanzeana ซีดีเอ็น แล้วก็ไปมอนที่เอาดอกไม้จากต่างแดนมาให้นี่เอง สวัสดี Cosanzeana ดอกไม้ที่พวกเราเอามาให้เป็นไงบ้างเหรอ คือว่า Cosanzeana ไม่ได้ไปดูมาวันหนึ่งแล้วล่ะ เอ๊ะ แต่ว่าเธอชอบดอกไม้ที่พวกเราเอามาให้มากเลยไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมไม่ไปดูมันหน่อยล่ะ ดอกไม้จากต่างแดน มันหายากมาก Cosanzeana ก็อยากรีบไปดูแลมันเหมือนกัน แต่พอคิดว่ามันอาจจะเฉาไปต่อหน้าต่อตา Cosanzeana ก็ไม่กล้าไปดูแล้วอ่ะ ไม่เอานะดูสิ เธอก็เป็นห่วงมันตั้งขนาดนี้แล้ว งั้นพวกเราไปดูมันด้วยกันไหม ถ้ามีปัญหาอะไร ฉันกับ ซี ดี เอ็น จะช่วยเธอเองนะ เอาแต่กังวลอย่างเดียว มันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอก ยังไงก็ควรจะไปดูเนาะ พวกเธอพูดถูก งั้นพวกเราไปดูกันเถอะ ถ้ามีไปมอนกับ ซี ดี เอ็น คอยช่วย Cosanzeana ก็มั่นใจแล้ว เรื่องดีมักได้มาไม่ง่าย อ่านี่ไงผมจำชื่อ quest ได้ มันมีชื่อเสียงเมืองนะอันนี้ เรื่องดีมักได้มาไม่ง่าย อ่ะโอเค ไปที่สวนดอกไม้ นักจัดดอกไม้ตัวน้อย Cosanzeana ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับทางมวยปล้ำ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แต่ประการใด ยังหาทางแก้ไขเรื่องกลุ้มใจไม่ได้ อันนี้เป็นต่อเนื่องจาก ที่เรามาเจอเขาครั้งแรกตอนเอ่อช่วงที่ผมทำเนื้อเรื่องฉากแรกนะ อ่า ช่วงเอ่ออะไรนะ ตอนนั้นคือสวนดอกไม้แล้ว เอ๊ะทำไมถึงมีบริเชอร์ไพมัสอยู่นี่ได้เนี่ย อ่าทุกคนเร็วไปพ้นนะ ไปพ้นออกไปห่างแปลงดอกไม้ของฉันนะ อ่ะประมาณนี้หมดอะพูดไม่ทันอ่าน
わめきなさい。
ก็คืออ่ะขออธิบายนิดนึงสำหรับใครที่ตามไม่ทัน เราไม่ได้เจอกับน้องเขาเป็นครั้งแรกครับ ครั้งแรกที่เราเจอเขาคือจะอยู่ในช่วงฉากแรกที่ผมอัดคลิป ก็คือตอนก่อนที่เราจะเข้าไปเห็นตรงบริเวณหมู่บ้านเมรูซีน อ่า เราก็เดินมาเจอกับน้องเขาก่อน เพราะว่าบ้านเขาอยู่ตรงบริเวณหน้าหมู่บ้าน คือเยื้องออกมาทางเข้าหมู่บ้านนิดนึงกับบ้านเขาอยู่ตรงนี้ เพราะงั้นเราก็เลยเจอเขาก่อน แล้วเราก็ลองเข้ามาคุยกับเขา แล้วก็ช่วยเขาเลือกดอกไม้ที่จะปลูก ซึ่งสุดท้ายเราก็เลือกให้เป็นเอ่อดอกซูเมรุโรสที่น่าจะปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมพื้นที่ตรงนี้ได้ดี เพราะว่ามันค่อนข้างชื้น แล้วก็ไม่ต้องการแสงแดดมากนักอะไรแบบนี้ ก็เลยคิดว่าน่าจะเติบโตที่นี่ได้ ก็เลยแนะนำน้องเข้าไป แล้วมันก็จบเพียงแค่นั้นยังไม่มีอะไรต่อ แล้วผมก็ไปไล่เล่น quest โลกเอ่อสีแห่งบรรพกาล ต่อจนกระทั่งจบ น้องเขาก็ถึงมาปรากฏตัวให้เราพูดคุยกับเขาต่ออีกครั้งก็คือตรงนี้ที่เรากำลังเล่นอยู่ อ่ะโอเค ดอกไม้ล้ำค่าของ Cosanzeana ถูกทำลายซะแล้วอ่ะ น่าเสียดายจังเลยอ่ะ ที่แท้ดอกไม้มันอยู่ไม่รอด เพราะมีพวก Breacher Primus มาทำลายสินะ นับแต่นี้ไป Cosanzeana Cosanzeana จะเฝ้าอยู่ข้างดอกไม้ตลอดเวลา จะไม่อยู่ห่างจากมันแม้แต่ก้าวเดียวเลยอ่ะ ใจเย็นก่อนนะ Cosanzeana เรามาหาวิธีด้วยกันดีกว่า จะว่าไปทำไมพวก Breacher Primus ถึงได้มาทำลายสวนดอกไม้ล่ะเนี่ย ก่อนหน้านี้ตอนที่ Cosanzeana เอาดอกไม้ชนิดอื่นกลับมาเนี่ย ได้โดนในพวกนี้มาป่วนไหม ก็ก็ไม่เคยเจอเลยนะ เจ้าพวกนิสัยเสียกล้าทำเรื่องไม่ดีลับหลัง Cosanzeana เท่านั้นแหละ Cosanzeana โมโหชะมัดเลยอะ โอ้ย ไม่นึกเลยว่า Cosanzeana ก็มีด้านหัวร้อนแบบนี้ด้วย สงสัยเธอจะห่วงดอกไม้พวกนี้จริงๆแหละ ก็คนรักพืชอะเนาะ เข้าใจได้อยู่อะ แต่ว่าพอลองนึกย้อนไป พวก Breacher Primus มันก็ไม่ได้หนีไปตอนที่ Cosanzeana เข้ามาใกล้นี่นา หรือว่าสิ่งที่ดึงดูดพวก Breacher Primus มันอาจจะไม่ใช่ดอกไม้ นั่นสิ มันก็เป็นไปได้นะ พวกเราไปตรวจสอบดูรอบๆสวนดอกไม้ดีกว่า หาเบาะแสบริเวณรอบๆ ไหนลองคุยกับน้องเขาหน่อยสิ สวนดอกไม้ของ Cosanzeana ทำไมเจ้าพวกนิสัยเสียต้องมาทำลายสวนดอกไม้ของ Cosanzeana ด้วยอ่ะ น้องก็ดูซึมนะ แต่เสียงผมน่าจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ป่ะ พอรู้ตัวเองอยู่อะเสียงเสียงน่าจะไม่ค่อยได้อะไม่ใช่หรอก อันนี้คือภาคต่อจากเล่น quest โลกจบเลยไงกำลังเสียงแหบอยู่ ดูเหมือนจะไม่มีของอะไรอยู่เลย อ่ะต่อ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษหรอก และไอเนี่ย วงล้ออะไรเนี่ย ตรงนี้ฝังอ่ะว้ายระวัง อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ เครื่องจักรไขลาน ซี ดี เอ็น เก่งจังเลย ทำไมพวกหุ่นจักรกลขี้เหร่พวกนั้นอะระเบิดตุ้ม กลายเป็นชิ้นส่วนสวยๆได้ด้วย ดีนะไม่ได้กลายเป็นโกโก้ครันช์ แบบนี้พวกมันก็น่าจะไม่มาวุ่นวายกับสวนดอกไม้แล้วล่ะนะ ถึงดอกไม้บางส่วนจะถูกเหยียบไปบ้าง แต่ส่วนที่เหลือก็ดูไม่เลวเลยนะ พวก Breacher Primus ก็น่าจะไม่มากวนแล้ว แบบนี้ดอกไม้ของ Cosanzeana น่าจะเติบโตงอกงามได้แล้วล่ะ ดีจังเลย แต่ว่า Cosanzeana ได้รับบทเรียนแล้วล่ะ Cosanzeana ต้องตั้งใจดูแลดอกไม้ล้ำค่าพวกนี้ให้ดี ซีดีเอ็นกับไพมอน เอาดอกไม้จากต่างแดนมาให้ แถมยังช่วย Cosanzeana ปกป้องสวนดอกไม้อีก Cosanzeana จะตอบแทนยังไงดีอะ อ้อไม่ต้องเยอะหรอกน้อง แค่ Primogem นิดหน่อยก็พอแล้ว ไม่ต้องเกรงใจขนาดนั้นหรอก จริงด้วย ยังมีดอกไม้ที่ Cosanzeana เด็ดมาเองกับมืออยู่บ้าง ดอกไม้สุดล้ำค่า งั้นก็ขอมอบให้ ซี ดี เอ็น กับไพมอนนะ ว้าว ถ้าเป็นดอกไม้ที่ล้ำค่าขนาดนั้น งั้น Six D N ก็ทำสวนดอกไม้และปลูกมันไว้ดีไหม จะว่าไป นี่มัน ทีดาก้าไม่ใช่หรอ ทีดาก้าเนี่ยก็นับเป็นดอกไม้ด้วยเหรอเนี่ย ทีดาก้าเป็นพืช และทีดาก้าก็สวยมากๆ งั้นมันก็ต้องนับว่าเป็นดอกไม้อยู่แล้วสิ นี่คือชีววิทยาของมนุษย์ไงล่ะ Cosanzeana เรียนรู้พวกนี้ เอาไว้เพื่อจะกลายเป็นนักจัดดอกไม้ที่ดีได้ไงล่ะ <laughs> รู้สึกเหมือนมีอะไรแปลกๆแฮะ แต่ฉันก็ไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับทฤษฎีการจัดหมวดหมู่หรอก Cosanzeana จะตั้งใจต่อไป เพื่อจะได้เป็นนักจัดดอกไม้ที่เก่งขึ้น Cosanzeana ได้ยินมนุษย์พูดว่า นักจัดดอกไม้ที่สุดยอดจะเพาะพันธุ์ดอกไม้ชนิดใหม่ๆ และเอาเข้าไปร่วมงานพืชสวน Cosanzeana ก็อยากเพาะพันธุ์ใหม่ๆออกมา แล้วไปคว้ารางวัลในงานพืชสวนเหมือนกันน่ะ Cosanzeana มีความตั้งใจที่ดีนะ แต่ดูเหมือนว่าจะยังมีอะไรที่เข้าใจผิดอยู่เยอะเลยแฮะ อธิบายให้เข้าใจได้ยากด้วยอ่ะ เป้าหมายการเข้าร่วมงานพืชสวน คือการนำพันไม้ใหม่ๆที่เพาะขึ้นมาไปให้มนุษย์ชื่นชมใช่ไหมล่ะ ทั้งประสาทสัมผัสและรสนิยมของ Cosanzeana ต่างจากมนุษย์มากเลยนะ ดอกไม้สายพันธุ์ใหม่ที่เธอปลูกจะดูแปลกๆสำหรับมนุษย์หรือเปล่าอ่ะ อืม แต่ไพมอนมันก็ดูเป็นห่วงอาชีพการจัดสวนของน้องเขาจริงๆเลยนะ ก็แง่สิ ฉันเป็นครูสอนการจัดสวนให้ Cosanzeana นะ ถ้าเกิด Cosanzeana เข้าร่วมแล้วได้รางวัลขึ้นมาจริงๆ ฉันจะได้หน้าสุดๆเลยอ่ะ ขอบอก เอ่อ อย่างน้อยเธอก็อยู่บนก้าวแรกแห่งความสำเร็จแล้วล่ะ แต่ว่ายังไงก็อย่าสนใจเรื่องรางวัลมากเกินไปนะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องสนุกกับมัน ก็จริงนะ ขอแค่ Cosanzeana มองว่าดอกไม้ที่ตัวเองเพาะมันสวยก็พอแล้วล่ะ คนอื่นจะคิดยังไงก็ไม่สำคัญหรอก ขอแค่ Cosanzeana ตั้งใจดูแลสวนดอกไม้ของตัวเอง เฝ้าดูดอกไม้สวยๆ แล้วมีความสุขทุกวัน มันก็พอแล้วล่ะนะ อืม Cosanzeana จะทำให้ดอกไม้จากต่างแดนเติบโตให้ได้เลย เสร็จแล้ว เรื่องดีมักได้มาไม่ง่าย ได้ Primogem ยี่สิบ เม็ด แล้วก็ทีดาก้า แปด แปดตัว หรือ หรือ แปด อันแล้วกัน เรียกเป็นอัน ผมก็ไม่รู้มันคือสัตว์น้ำหรือพืชหรืออะไรกันแน่ เรียกเป็นอันก็ดีกว่า อ่ะ โอเค และนี่ครับ เห็นไหมว่ารางวัลชื่อเสียงฟองเตนขึ้นแล้ว เป็นไง สั้นๆง่ายๆเนาะ ทำแป๊บเดียวเอง ก็อย่างที่บอกครับ ผมเลยแนะนำว่านี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงควรที่จะมาทำ quest โลกของพวกเมลูซีน ซึ่งชื่อ quest ว่า สีบรรพกาลก่อน เพราะว่าหลังจากที่เราทำ quest สีบรรพกาลเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี quest โลกแตกย่อยออกมาให้เรา
私とについて学びたい。
คุยเยอะแยะเลย ซึ่งพวก quest ย่อยๆพวกนั้นน่ะ
気になった疑問を復習するのも
ทำแป๊บเดียวเองเนี่ยอย่างเงี้ยครับทำแป๊บเดียวเสร็จแล้ว
悪くないわね。
แถมไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยแค่ตีมอนสองตัว ก็คือไอ้กลมๆตัวหนึ่งแล้วก็ไอ้เครื่องจักรส่งสัญญาณอะไรสักอย่างน่ะตัวหนึ่งจบแล้ว แล้วก็คุยกับน้องเขา ถ้าเป็นสาย skip นี่ห้านาทีน่าจะจบแล้วมั้ง แต่ผมนั่งพากไปด้วยก็น่าจะเกือบเกือบสิบนาที แต่ว่า ยังไม่จบคลิปแค่นี้หรอก เดี๋ยวเราจะไปไล่ทำให้หมดเลย ไม่รู้ว่าในหมู่บ้านมีกี่ quest เออ ได้เพิ่งได้ยินเสียงน้องเขาพากเป็นเสียงญี่ปุ่นไป เสียงเขาก็ดูเนืองๆซึมๆเนาะ แต่ก็น่ารักน่ารักแหละ เออ ก็ อาจจะถูกแล้วที่เลือกใช้โทนเสียงนี้ แต่ว่าเสียงผมมันมันไม่น่ารักอะเด็อ่ะ ก่อนเราจะไปคุยกับน้องเขาสักหน่อยนึงเนาะ อ่ะ วันนี้เธอก็มาดูสวนดอกไม้ของ Cosanzeana เหมือนกันเหรอ ดอกไม้จากต่างแดนเป็นยังไงบ้างล่ะ หลังจากจักรกลน่าเกลียดนั่นโดนขุดออกไปแล้ว ก็ไม่มีบริเชอร์ไพรมัสนิสัยไม่ดีมาวุ่นวายแล้วล่ะ ดอกไม้จากต่างแดนแสนล้ำค่ากำลังเติบโตอย่างดี ภายใต้การดูแลอย่างใส่ใจของ Cosanzeana อ่ะโอเคแล้ว การเพาะพันธุ์ดอกไม้ใหม่ราบรื่นดีหรือเปล่า อืม ตอนนี้ Cosanzeana ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกเลย แต่ถ้าสามารถทำให้กลีบดอกของดอกไม้มีรูปร่างเหมือนทีดอก้า ไม่แน่อาจจะเอาไปร่วมงานพืชสวน และทำให้ทุกคนประหลาดใจก็ได้นะ อ่ะโอเค ทีนี้สุดท้ายก็ เออ บอกเขาว่าแค่บังเอิญผ่านมา อืม การทำให้คนที่สัญจรไปมาอารมณ์ดี ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลของการดำรงอยู่ของดอกไม้ ในเมื่อเห็นสวนดอกไม้แล้ว วันนี้เธอก็ต้องอารมณ์ดีนะ อ่ะโอเค
私、この異国のお花をちゃんとお世話する。
เนี่ยฟังเสียงพากย์เขาดีน่ารักอ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวไว้เจอกันนะ เดี๋ยวเราไปหาคนอื่นในหมู่บ้านเธอก่อน ไปรับ quest อื่น